ไม่ใช่ดวงดาวเพื่อเป่าแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม บางครั้งพาใจให้เศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ รักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงใจ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉัน คือฝันไป ดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักมิใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับนี่น้องปุ้ยไปแล้วสรุปสรุปสรุป ทั้ง ร้องเพราะและคล่องด้วยครับผมขอบคุณน้องปุ้ยครับที่มาร่วมสนุกร่วมด้วยกันนะครับครับมาฟังนักร้องท่านต่อไปครับน้องตาครับ
หนาวเลิกเยือนมาระบมทอง ที่รำทองเรียกน้องบัวรอง ไทยเล่าไทยของลายมือคลอง ที่ใจลอยใจอ้อยคงเหลือแต่สา มองเจ้าไม่หันมาแล พี่ชะแงหนาวแท้นวลครา ลมหนาวเอ่ยข้าเคยกอดนาง กับอ้างว้างลมผ่านพัดนางสู่กรุง ไรอ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้เฝ้าดูเจ้า ห่วงแค้นคงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุง เพลินจิตหอมฟุ้ง ลืมบางมุงยาคา หนาวพี่ก็หนาวไม่น้อย หนุ่มไรอ้อยรุ่นน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตาอ้อยแห้งคาหอมแขนคอยแฟนกลับคืน
อ๋อน้องตาป้าขอโทษลูก ไอ้ ไอ้ที่ว่าใหญ่ๆและเส้นเสียงไม่ดีน่ะมันคงผิดมันคงเป็นที่บ้านป้าคนเดียวแล้วนะลูกนะป้าขอโทษอย่าโกรธป้านะลูก โอ้โห แม่แกไม่น่าทำให้ฉันพลาดเลย
โอเคครับครับสรุปว่าน้องตะร้องเพราะครับ โอเคครับเหลืออีกสองท่านเหลืออีกสองท่านครับเนื่องจากว่าเวทีนี้เราเราไม่มีลิปซิงค์นะครับนะเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยได้ตัดสินเลยนะครับระหว่างสองท่านนี้นะครับว่าใครนะครับที่ จะออกเป็นคนต่อไปหนึ่งคนครับผมท่านผู้อำนวยการตัดสินเลยนะครับ จริงๆแล้วรอบนี้ต้องลิปซิงค์นะครับ
อืม
ใครครับท่านที่เหลือจะร้องเพลงกับท่านผู้อำนวยการครับ
จริงๆเมื่อกี้ก็ไม่น่าเชื่อผู้มีประสบการณ์ ไม่งั้นจะตัดสินใจง่ายกว่านี้อีกเยอะ เพราะว่าถ้าเหลือผู้หญิงคนผู้ชายคนนี่ให้เลือกง่ายๆเพราะร้องเพลงคู่ไม่เคยร้องคู่กับผู้ชายสักที อืม เดี๋ยวขอขอเสียงแฟนคลับนิดนึง อ้าว
ท่านท่านท่านผู้ชมช่วยท่านผู้อำนวยการได้นะครับจะเลือกใครครับ
ครับอ่ะไหนอ่ะ
นะครับน้องน้องแปมกับหมอจีครับ
คน น้องแปมนี่เบอร์หนึ่งไหนเบอร์หนึ่งนะขอเสียงหน่อย
ขอเสียงน้องแปมนะครับใครน้องแปมครับ ดูหนังเยอะครับดูหนังเยอะ
ครับเบอร์เบอร์สองครับคุณหมอจีรภาครับขอเสียงหน่อยครับ ครับอย่างนี้ตัดสินใจง่ายนะ จะเลือกหมอจีไว้ ไว้เลือกเลือกไว้ให้ให้น้องแปมออก เสียงแฟนคลับดังน้อยกว่ากัน สงสัยคนจะรู้อนาคตตัวเอง
โอเคครับครับก็ท่านผู้บริการเลือกน้องน้องแปมนะครับที่จะร้องก่อนแล้วก็ออกก่อนนะครับผมช่วงนี้ครับขอเพลงครับ แต่ดูแล้วนะครับฟังเสียงแล้วด้านหลังอยาก featuring กับน้องแปมมากเหลือเกินนะครับด้านหลังครับ เชิญครับเชิญครับ